ครับสวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอเป็น เต็นท์สำหรับแอร์เคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้เป็นเต็นท์ขนาดเจ็ดฟุตสูง เมตรแปดสิบ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับตัวนี้ ความสูงจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับความกว้างจะอยู่ที่ สองร้อยเซนติเมตรนะครับ ความยาวจะอยู่ทางด้านซิปสองร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ตอนนี้วันนี้เราจะมาทดสอบกับการใช้งานแอร์เคลื่อนที่ เป็นของ Natural ตัวนี้ขนาด หกพัน บี ที ยู นะครับ ตัวนี้จะมีตะกร้าใส่ไว้ด้านหลัง เพื่อให้ความเย็น สามารถ ตัวคอยจับอุณหภูมิได้นะครับตัวนี้ เพื่อให้แอร์ตัดการทำงานนะครับ เพราะคอย เย็นด้านหลังจะมีตัวจับอุณหภูมินะครับ ส่วนคอยร้อนเดี๋ยวเราจะ ปล่อยไว้ไว้ด้านนอกนะครับไว้ด้านนอกนะครับ ตอนนี้ในเต็นท์เริ่มเย็นแล้วนะครับเปิดไว้ประมาณ สิบนาทีนะครับ ตัวนี้เป็นซิป เกรด เอ นะครับตัวนี้ ผ้าเป็นผ้า อย่างดีครับตัวนี้ ตัวนี้เหมาะกับการใช้งานได้ ประโยชน์ หลาย หลากหลายนะครับ ช่องซิปจะมีสองด้านนะครับ เราสามารถเปิดเข้าออกในตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ ช่องใสก็จะมีสองด้านนะครับเพื่อ ไว้ดูสำหรับดูทีวีนะครับ หรือดูเด็กๆตอนเล่นกันหรือดูคน ป่วยที่อยู่ในเต็นท์นะฮะ ช่องแอร์ก็จะมีสองสองช่องนะครับตัวนี้จะเป็น จะใส่ตัวกรองอากาศเพิ่มได้นะครับ แต่มุ้งจะมีช่องระบายอากาศนะครับตัวนี้ นี้ก็ถือว่าเย็นพอสมควรนะครับตอนนี้ในเต็นท์ ครับตัวนี้เป็นตัว พิเศษนะครับตัวนี้ เป็นเจ็ดฟุตขนาดพิเศษสูงเมตรแปดสิบโครงอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ อันนี้ราคารวมส่งอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจติดต่อโทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า สี่ หก สี่ สอง สอง หรือโทร ศูนย์ หก สี่ สอง สี่ หก แปด สี่ ห้า แปด ครับขอบคุณมากครับ